วันนี้ได้เวลาออกทำงานครับผมปลายทางอีก 900 โลนะ คาดว่าจะไปถึงคืนนี้ครับ ก่อนออกก็จะให้เด็กรถเดินเช็ครถให้หน่อยนะ เพราะว่าเพิ่งรับมาใหม่ครับ ไม่รู้งานจะผ่านป่ะ โอ้ดูท่าเคาะแล้ว
โหกูจะไปรู้ไหมเนี่ย
เอาเส้นอื่นด้วย
หนักค้อนหนักก็หนัก
หนักดิ <laughs> เอาเคาะถังด้วยสินค้าอยู่ไหม
หนักมากเลยอ่ะ
อะไร
ค้อน
เข้าใจยังเวลากูทำงาน
ฮะ
เข้าใจยังเวลากูทำงาน
อะไรไม่ค่อยได้ยินกูไม่ได้ยิน
นี่ยิ่งท่อนี้ยิ่งหนักนี่
ไหน
ท่อเลดนะ
นี่เหรอ
เออ
ต้องยกกันเนี่ยเหรอ
เอายกสิ
ยกยังไงวะ นี่ยัง
โอ้ยลูกกระจอกก็มาช่วยด้วยนะ ปั๊มนี้จอดได้350คันนะทุกคนปั๊มอ่ะ
นี่เหรอต้องยกท่อนี่เหรอ
ยกดิ
ยกไปไหนอ่ะ
ยกลงไง เอาเคาะดิ ไม่ใช่เคาะยาง ไม่ได้เรื่องหรอมั้งเด็กนะเคาะแก้มยางอีก
ไม่รู้ไปเคาะตรงไหนวะ
เคาะหน้ายางเออ
ค้อนหนักก็หนัก
โอ้ยลูกกระจอกเดินดูนี่ รถโอเคไหมลูก
โอ้โห เอาลูกไป
โอ้ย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 หนักหนัก
นี่ระวังหน้านะลูกเออ แต่พี่แจ๊คคือ your face
เคยเคาะหนักๆเงี้ยแหละเคาะถังเด้งกลับมาตีหัวตัวเอง
เออ ใช่ ลูกได้เลย โอ้ยแต่ละ คน
The other one too.
แต่ละคนมันก็ไอ้แจ๊
All of them.
ระวังหน้าลูกเออ
อย่าไปยืนหน้าล้อลูก อย่าไปยืนหน้าล้อรถ Don't stand in front of the wheels outside like this.
Happened for you? Happened here?
เผื่อรถมันไหลลูก โอ้ยใส่หมวกปีเตอร์เบลด้วยรถออกรถออก ผมและลูกกระจกขอตัวก่อนนะทำงานแล้วครับ หอมพ่อดิ
เย็นเย็น
จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บ ชื่นใจแล้วพร้อมออกวิ่งแล้วครับผมพบกันใหม่ครับ